วันนี้เรามารู้จัก ไม้มงคลด่างสวยๆกันอีกหนึ่งต้นนะครับ นั่นก็คือ น้องโชคเก้าชั้นด่างชมพูนั่นเอง ติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาพบกับ ช่องเทพ ไม้ด่าง Channel กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้เราจะมา แนะนำแล้วก็นำเสนอเจ้าโชคเก้าชั้นด่างนะครับ อ่าเราจะมารู้จักเขาก่อนคร่าวๆนะครับ ด้วยความว่า <coughs> เขาตอนนี้เป็นไม้ที่ อยู่ในกระแสมากนะครับ มีการซื้อขายกันค่อนข้างจะดีพอสมควรเลย ก็เลยอยากจะเอาน้องโชคเก้าชั้นมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ที่ชื่อชื่อสายพันธุ์เขาก่อนนะครับอะทิเลียม ชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คืออะทิเลียม แล้วก็ในบ้านเราจะเรียก ใบหน้ามีใบหน้าวัวใบน้องโชคเก้าชั้น ซึ่งตามร้านต้นไม้ทั่วไปนะครับ มันก็จะเป็นไม้ไม้ที่มันเป็นเขียวเนาะ ก็ราคาอยู่ในหลักร้อย สองร้อยสามร้อยอะไรประมาณนี้ก็อยู่ที่ขนาดต้นมากกว่านะครับ แล้วก็รูปทรงรูปทรงของ กอน้องเนาะอ่าสำหรับพอเป็นตัวที่มันด่างขึ้นมา ก็จะมีราคาสูงขึ้นมาครับ อาจจะเป็นหลัก เกือบเกือบพันสำหรับ ต้นใหญ่หน่อย หรือว่าสี่สาห้าร้อยอะไรเงี้ย ก็สำหรับต้นเล็กๆที่ด่างที่สวยเนาะ อ่า นี่นะครับ ราคาน้องก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วทีเนี้ยเรามารู้จักวิธีการดูแลน้องดีกว่า วัสดุที่ปลูกคือน้องก็จะชอบ วัสดุปลูกที่มีความร่วนซุยเนาะก็คือรดน้ำแล้วให้น้ำแบบวิ่งผ่านไปเลย วิ่งผ่านรากน้องออกไปแล้วก็ทะลุออกไปก้นกระถางเลยนะครับ จะไม่ให้ น้ำจะไม่ขังนะในกระถางน้องนะครับท่านผู้ชมอ่าคราวนี้เราก็ รู้แล้วแล้วส่วนใหญ่ที่ผมใช้ปลูกก็คือหนึ่งก็จะเป็น มะพร้าวสับสอง ขุยมะพร้าวครับ แต่มะพร้าวสับกับขุยมะพร้าวเนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะว่า ต้องผ่านการแช่ละแช่น้ำนะครับ เพื่อล้างสารแทนนินออกอย่างน้อยๆคือยี่สิบสี่ชั่วโมง หรืออย่างดี คือจะดีมากก็คือสองวันถึงสามวันก็คือสี่สิบแปดชั่วโมงหรือ หรือเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม แล้วเวลาที่เราจะเอามาใช้จากน้ำอย่างเงี้ยเราตักขึ้นมาแล้วเราใช้ น้ำล้างน้องอีกทีนึงพวกมะพร้าวสับพวกขุยมะพร้าวเนี่ยครับเพราะว่า สารแทนนินอ่ะเขาจะมีผลนะครับเขาจะมีผลกับ การเจริญเติบโตของรากน้องต้องบอกไว้ก่อนครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้แต่ถ้าคนที่เขาปลูกต้นไม้มานานแล้วค่ะจะรู้รู้อยู่แล้วนะเรื่องนี้ อ่าครับแล้วก็จะเป็นเพอร์ไลท์ เพอร์ไลท์แล้วก็ ใบกัมปูหมาก ที่จะใช้แล้วก็หรือหินภูเขาไฟด้วยก็ได้นะครับเอาตามที่เราสะดวกที่เรามี ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยมันต้องแบบนี้เป๊ะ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 มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือเราบอกไว้ ว่า วัสดุที่ใช้ได้อ่าแล้วก็เลือกใช้เอาตามที่เรามีตามสะดวกของเราดีกว่าเนาะ สำหรับวิธีการ เพาะขยายพันธุ์น้องนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่หลายวิธีหนึ่ง ก็คือวิธีการยกยอด ข้อดีของการยกยอดเนี่ยครับคือทำให้เราได้ต้นไม้ใหม่เพิ่มขึ้นหนึ่งต้นก็คือยอดของเขาที่เรายกแล้วนำไปปลูกใหม่ในอีกกระถางหนึ่งนะครับท่านผู้ชม แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ พอเรายกยอดเสร็จปุ๊บตอที่เราเหลือไว้ในกระถางอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้หน่อ เกิดขึ้นมาเร็วขึ้น บางต้นนะครับรากถึงสูงหรือตาหน่อเขาอยู่ในดินเยอะๆอย่างเงี้ยเขาอาจจะเกิดขึ้นมาถึงสี่ห้าตาหน่อ ซึ่งเราก็จะได้ต้นไม้เพิ่มอีก สี่ถึงห้าต้นอ่านี่คือข้อดีนะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับก็คือวิธีการแยกหน่อแต่วิธีการแยกหน่อคือโดยที่เราไม่ได้ยกยอดเขาเนี่ย มันจะข้อข้อเสียของเขาน่ะคือหน่อเขาจะเกิดค่อนข้างช้าครับท่านผู้ชม แล้ว จะถามว่าหน่อเขาเกิดมามันดีไหมผมมองว่าหน่อเขาอะที่เกิดมาจากพร้อมต้นแม่อย่างเงี้ย ข้อดีของเขาเลยคือหนึ่งต้นแม่ก็จะจ่ายหน่อ เมื่อต้นแม่เขาแข็งแรง พร้อมที่จะมีลูกมีทายาทออกมาแล้วทายาทเขาออกมาลูกเขาออกมาก็จะแข็งแรงครับอ่านี่คือข้อดีที่ดีกว่าวิธีการหน่อ แยกหน่อของยกยอดนะอ่าส่วนวิธีที่สามนะครับช่วงเอ่อก็ค่อนข้างจะแพร่หลายวิธีนี้ซึ่งมันทำให้มีไม้ปริมาณมากแต่ใช้เวลาเยอะ นั่นก็คือการเพาะเมล็ดนั่นเอง ก็คือการนำเกสรตัวผู้จากต้นหนึ่งแล้วก็นำ มามาผสมกับเกสรตัวเมียอีกต้นหนึ่งทำให้เกิดลูกไม้ใหม่ๆขึ้นมาในวงการไม้หรือเราจะเรียกว่าเป็น ไม้เมล็ดไฮบริดไฮบริดก็คือการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ที่นิยมกันส่วนมากก็คือจะใช้ลูกของทับทิมสยามผสมกับลูกของผสมกับแบล็กดราก้อน ซึ่งทับทิมสยามเนี่ยเขาจะให้ สีสวย รูปทรงใบก็สวยครับแล้วส่วนแบล็กดราก้อนก็จะให้เรื่องเรื่องความคงทนต่อโรค ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างที่แบบ แต่คือด้วยความว่ามันใช้เวลานานผมต้องบอกเลยว่ามันใช้เวลานานมาก คือตั้งแต่เราผสมเกสรนะครับจนฝักเขาติดเมล็ดกว่าจะได้ใช้เมล็ดเขา ใช้เวลาประมาณเกือบปีหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชมโหแบบนานมากต้องบอกเลย แล้วก็ กว่าจะได้พอเมล็ดมาเพาะกว่าเขาจะน้องเขาจะงอกขึ้นมาอีก ก็โอ้ใช้เวลาอีกหลายเดือน กว่าจะโตจนถึงขั้นที่แบบเราจะเอามาแยกกระถางอนุบาลอีกคือรวมๆแล้ว size baby เนี่ยนะครับใช้เวลาเกือบประมาณ เกือบประมาณสองปีเลยนะท่านผู้ชม ซึ่งนานมากต้องบอกเลยว่านานนานมากจริงๆนะครับ แต่ข้อดีก็คือมันได้เรื่องปริมาณเยอะมากครับ เพราะว่าในหนึ่งเม็ดแดงๆของเขาที่เม็ดที่สุกนะครับ มันจะมีเม็ดเล็กๆที่ใช้เพาะครับ อยู่ประมาณสี่เม็ดห้าเม็ดหกเม็ดประมาณนี้เลย แล้วบางบางฝั่งเนี่ยติดมาติดฝักติดเม็ดไอ้เมล็ดแดงนะครับท่านผู้ชมเป็นร้อยเม็ดแล้วลองคิดดูว่าถ้าเราเพาะแล้วมันงอกขึ้นมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะมีไม้ใหม่ๆเข้ามาสู่ตลาดเนี่ย กี่ร้อยต้นอ่านี่คือ วิธีการเพาะเมล็ดนะครับขอข้อดีคือมันได้ปริมาณเยอะค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็จะได้ลูกไม้สายพันธุ์ใหม่ๆที่มี เอาจุดเด่นของตัวนี้จุดเด่นของตัวนี้เอามารวมกันเพื่อให้มันเกิดไม้ที่มันสวยขึ้นในตลาดนะครับท่านผู้ชม แต่ข้อเสียก็อย่างที่บอกครับ คือใช้เวลาค่อนข้างที่จะนาน มันต้องเป็นไม้สำหรับแล้ว ต้องเป็นวิธีการเพาะของคนที่แบบค่อนข้างจะใจเย็นนิดนึง ค่อยๆดูพัฒนาพัฒนาการนะครับของน้องไป ทีละใบทีละใบทีละใบเริ่มตั้งแต่งอกจากเมล็ดโตขึ้นมามีใบเลี้ยงใบแรก หนึ่งสองสามสี่ห้าใบจนกว่าน้องจะอยู่ในไซส์ที่แบบออกมาเลี้ยงข้างนอกเลยที่ไม่ต้องอนุบาลนะเนาะค่อนข้างจะเป็นเวลานาน อ่าครับ คราวนี้ส่วนวิธีการดูแลของ น้องโชคเก้าชั้นต้นนี้ก็คือ จากประสบการณ์ของผมจากสวนของผมนะครับ ก็คือการเลี้ยงใต้สแลน ซึ่งมี กองแสงอยู่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ คือเลี้ยงน้องในพื้นที่ที่มีแดดส่องถึงลำไรนะคือประเภทใต้โคนต้นไม้ใหญ่หรืออะไรก็ได้สำหรับคนที่ไม่สะดวก จะมากางสแลนถึงรอบบ้านนะครับผมท่านผู้ชม เอารดน้ำก็คือลดลดแค่ ให้พอเราลดเสร็จปุ๊บพอน้ำมันเริ่มไหลออกก้นกระถางเงี้ยผมก็จะพอ เออผมก็จะพอละน้ำก็ แล้วพอจะลดอีกครั้งหนึ่งคือเมื่อไหร่อ่าทุกวันไหมเราเราจะผมจะใช้วิธีเช็คนะครับว่า เอานิ้วเนี่ยจิ้มเข้าไปดูในวัสดุปลูกเขาอ่าคราวนี้ว่าเฮ้ยเขายังชื้นอยู่ไหมถ้าเขาชื้นอยู่ผมจะไม่ลด แต่ถ้าจิ้มไปแล้วเฮ้ยมันแห้งแล้วมันมันไม่ชื้นแล้วนะอ่าเราค่อยลดน้ำตอนนั้นเนาะ ก็คือมันเป็นวิธีง่ายๆครับวิธีดูแลแบบ จากประสบการณ์ตรงๆ ที่เราที่เราทำอยู่ตอนนี้อ่า หวังว่าท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับจะรู้จัก เจ้าน้องโชคเก้าชั้น หรืออาทูเรียม มากขึ้นนะครับ ทั้งมีวิธีการวิธีการปลูกวิธีการดูแลวิธีการเพาะขยายพันธุ์เนาะ ถ้าถ้าสมมติถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ให้นิดนึงนะครับผม แล้วอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องเทพ ไม้ด่าง Channel ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ทางเทพ ไม้ด่าง Channel ต้องขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ